นี่คือรายการ hao card Channel ผมก็อันนี้คือ toy hunt ครั้งแรก ในรอบปิดเทอม รอบปี67นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรผมอันนี้เป็นของเล่นทั่วไปนะผมจะหามาเวลก่อน อันนี้ของทั่วไปซึ่งผมจะเดินให้ดูก่อนนะมี Jurassic Park ตรงนี้ โอ้โห Jurassic Park เป็นเขาเล่นเล่นดู ตรงนี้โซเบเบนะผมไม่มีอะไรก็ตรงนี้ Jurassic Park มี Jurassic Park ต่างๆนะพวกไดโนเสาร์ใครรู้ตรงไหนก็ลองทักมาได้นะผม ก็ โซนนี้หุ่นยนต์นะผมโซนนี้หุ่นยนต์ต่างๆ แล้วก็มีเลโก้ อันนี้อะไรอ่ะผมสงสัย เป็นของต่างๆที่เป็นพวกดิสนีย์กับมาเวลนะผมอันนี้ แล้วก็มี Toy Story ด้วย อันนี้ ตุ๊กตุไคเซนก็จะมีตัวกล่องของกล่องสุ่มเป็นเหมือนเลโก้เหมือนเลโก้ก็มี ลายต่างๆของค่อนข้างเยอะนะของเท่าลายอื่นๆนะ อันนี้ด้วยตรงนี้ อันนี้มินเนี่ยนมินเนี่ยนก็มีตุ๊กตาซึ่ง น่ารักเว้ยอยากได้ <laughs> อยากได้มาสะสมหน่อย
สวัสดีค่ะลด 15%จากป้ายเลยนะคะ
โอ้โหพ่อซื้อต่อไป ก็มีมินเนี่ยนต่างๆอันนี้เป็นภาคที่มันเล่นกังฟูผมจำชื่อไม่ได้ แต่ก็น่ารักสวยดีครับผม แล้วก็นี่ฮะจะเป็นต่อไป โอ้โหก็ อันนี้เป็นโปเกมอนนะโปเกมอนก็จะมีตัวจาก เป็นเหมือนตัวต่อนะผมเป็นมิกาจูก็ดิซาดอนแล้วก็ตัวนี้ผมชื่อ ใครรู้ก็บอกนะผมส่วนโปเกมอน ก็จะมีพวกนี้ผมมีตุ๊กตาตรงนี้ แล้วก็มีลายตรงนี้ด้วยซึ่ง เป็นลาย figure ของโปเกมอนต่างๆนะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นเป็น ของพวกไดโนเสาร์ figure สัตว์ต่างๆนะครับผม แล้วก็พวกโมเดล ไอ้นี้เป็นโมเดลต่างๆของต่างๆนะครับผม ก็ผมถอดเดินทั่วๆกันนะ อันนี้โซนเลโก้ก็จะมีเลโก้มาเวลนะผมตรงนี้มาเวล แพ็คนี้น่าสนใจ ใครชอบภาควัดไอ้มันเน็ตอันนั้นซูเปอร์แมนอยู่3ตัว ก็มีตัวนี้ เป็น Doctor Strange ลายอเวนเจอร์อันนี้มีตัวอะไรบ้างอ่ะ หลายตัวอยู่นะผม ก็เยอะ มี DC มาเต็มแจมด้วยแล้วก็มีตัวแคป ไอตัวที่สมจริงอ่ะไอเนี้ยซึ่งเท่ มาเอาโซนหลักๆของเรากัน ก็ ผมเจอมาเวลแล้วแต่ดูแล้วของน่าจะน้อยหน่อย มีตัวเล็กมีออโตพุสเฮ้ยตอนนี้โอเคออโตพุสเว้ย เฮ้ยดีดีดีออโตพุสตอนนี้ไซส์เล็กนะ ก็เทียบไซส์ก็คือ 3.5 นิ้ว มีเวนอม มีไมล์มอเรสไอรอนสไปเดอร์สไปเดอร์แมนแล้วก็ข้างหลังก็จะมีของการเดียนนะมีตัว ไอตัวเนี้ยไอตัวไอก็ตัวแดก แล้วก็มีตัวสตาร์ลอร์ดแล้วก็มีกู๊ด ข้างบนเป็นตัวมาร์เวลเจนนะผมก็มีตัวเดียวคือสไปเดอร์แมนตัวสลับอัลเทอร์เวิร์ดตัวใหญ่ก็มีกู๊ด ก็มีตัวไอรอนแมนของตัวนี้ เป็นมา 3.5 นิ้วนะซึ่งตัวนี้สีอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเป็นไอรอนแมน ก็มีตัวฮัก ไม่มีทอนะแล้วก็มีตัวนี้ของสไปเดอร์แมนตัวเดียวกัน ตัวนี้ แล้วก็เยอะครับผมมันเยอะแต่ผมหาให้ดูไม่ได้ <laughs> มันเยอะเหรอ แต่ไงตอนนี้ผมหลบไฟเขาเฉยๆมีอุลตร้าแมนมีเลโอ มีเวลิอุสมีเซเว่น มีอุลตร้าแมนเอทมีสัปปะราเซตตันแล้วก็กาโมล่า กาโมล่าอะไรนะผมกาโมล่า แล้วก็ fig ต่างๆ ส่วน DC มีตัวเล็ก ซึ่งไอเนี้ยน่าจะเท่ากับลายตรงเนี้ยผมก็มีอควาแมน แล้วก็ชุดใหม่แล้วก็ตัวเนี้ยลืมชื่อ แล้วก็ น้องชายมันมั้ง แล้วก็เมียมัน จุดขยับนี่ ผมเดาๆนะเยอะกว่าตัว 35 นิ้วตัวใหม่ของไอรอนแมน เยอะกว่าจุดขยับเยอะกว่าคือผมมองนะหัวมันได้210ขึ้นลงไม่ได้นะแขนศอกเข้าออกได้ ไบเซ็ปหมุนได้หมุนไม่ได้ดิไบเซ็ปไม่มีแล้วก็มีศอกหมุนได้มือหมุนไม่ได้ เอ๊ะ มือหมุนไม่ได้ ใช่ไหม ใช่มือหมุนไม่ได้ ซีรีส์นี้มีเยอะ มี The Flash The Flash ทั้งนั้นเลยก็มีตรงนี้มีซูเปอร์แมนมีโรบิน มีไซคลอปมีซูเปอร์แมน แบ็กแมน ซูเปอร์แมนไซคลอปแล้วก็ซีรีส์แบ็กแมนมี ตัวแคทวูแมนตรงเนี้ย ไม่มีแบ็กแมนนะ มีแควนกวินแล้วก็มีตัวแบ็กเกอร์แควนกวิน ซีรีส์แบ็กแมนมีโจ๊กเกอร์ เฮ้ยวันเดอร์วูแมนเป็นสีทองของเป็น variant แล้วก็มีซูเปอร์แมนนะ มีไซบอร์ก มีแบ็กแมนหมดเลยตรงนี้แบ็กแมน แบ็กแมนแบ็กแมน แบ็กแมน แบ็กแมนแบ็กแมน ซีรีส์6นี้ไม่เป็นไร ผมไม่เห็นซีรีส์ใหญ่ตัวนั่นนะ แต่ผมข้ามไปดูฝั่ง นู้นกันนะพอ อันนี้จะเป็นซีรีส์ต่างๆที่เป็นพวกบันไดนะผมก็มีตรงเนี้ย แล้วก็จะมีซีรีส์ของบันไดก็คือซูเปอร์เซนไต ซีรีส์นี้เป็นดอนบาเทอร์กับมาสค์ไรเดอร์กีด ถ้าผมจะไม่ผิดนะผมมาสค์ไรเดอร์ตัวล่าสุดของภาคของเซนของไทยแล้วนะส่วนของต่างประเทศอ่ะเป็นพวก เรื่องอื่นๆผมไม่แน่ใจนะผมก็อันนี้ก็มีตัว ดงบาดง ตัวนี้กล่องใหญ่มากก็ลด10% แล้วก็พวกสายกันดั้มก็มีซีรีส์เอเรียลมีกันดั้มตัว ใหม่ๆ ส่วนภาค Seed Freedom ก็จะมีตัวใหม่ครับผม ก็คือตัวเนี้ยตัวของลูล่ามาเนียแล้วก็ตัว แต่ภาค Seed Freedom หมดเลย มี Immortal Justice อยู่ ผมเองก็ตัวสีเขียวตัวใหม่ครับผมตัวสีเขียวตัวใหม่ อื่นๆก็เรื่อยๆนะผมมีซีรีส์ซีก็เหลืออะไรนะ ซีรีส์ซีซีรีส์บิวไฟเตอร์ซีรีส์ซีซีรีส์บาบาทอส ซีรีส์ UC ต่างๆเยอะ แล้วก็ นี่ครับอยากใจมากไซโคกันดั้ม สักวันหนึงเป็นของผม ผมบอกเลยไซโคกันดั้มต้องได้รีวิวถ้าไม่รีวิวผมก็ไม่รู้ว่าไงแล้วก็มีเซต้าเพอร์เฟกเกตแล้วก็ข้างในมี นี่ข้างในของโหของนับเยอะมากเลย มีตัว Impulse Immortal Impulse Perfect 2 Wing Zero เออตัวอะไรไม่รู้ โซนนี้จะเป็น SD กันดั้มผสมกับพวกฟิคูไลท์กับกันดั้มอื่นๆนะผม ฟิคูไลท์ตอนนี้ก็มีมาไรเดอร์โกดบิซาร์ด บิวแบ็กแล้วก็ตัวเขา คูกะ อุลตร้าแมนทิกเกอร์อุลตร้าแมนเบซ่า เอ้ยแดกเกอร์แดกเกอร์ ตามนี้นะผมก็มีกันดั้มนิว เอ๊ะไม่ใช่นี่อันนี้ซาซาบิแล้วก็มีตัวบิสครับผมแล้วก็มีซีออง กันดั้มก็ตามนี้นะผมอัดดูให้หมดนะ แล้วก็ของเล่นโซนนี้ผมก็อยากน่าสนใจนะตรงเนี้ย ลด30%ก็น่าสนใจ มันมีตรงเนี้ยผมโซนของที่ผมคิดว่าตกใจมากผมเจอ คือลายเนค่า เนค่าคือผมแน่ๆผมจะเอาคือก็อดซิลล่านะผมซึ่งผมสั่งไปแล้วน่าจะมาอยู่แต่ไม่รู้จะผมรู้ผมดีป่ะนะมีก็อดซิลล่าตัวนี้จะเป็นตัว อิง comic อิงลายเส้นของ หนังสือนะผมแล้วก็มี โรโบคอป เนค่าคือลายของเล่นของอเมริกาอีกลายหนึ่งซึ่งตัวขยับอะไรต่างๆมันจะเนียนมากนะผมมันจะเนียน ผมให้ดูเลยกันนี่มันจะเนียนตัวขยับคือเยอะเยอะไหมไม่เยอะมากแต่ว่าเนียนสวย สีคือตรงเป๊ะเหมือนในหนังเลยผม อันนี้ก็ใช้พามอท่านะซึ่ง ตอนนี้ผมชอบตัวขยายไหมก็เยอะนะก็เยอะนะแล้วก็ ลายพีเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์นะผมตรงนี้ คลิปนี้ยาวแน่ๆไม่ต้องห่วงผมเพราะว่าของมันเยอะ นี่ แล้วก็โซนสุดท้ายผม ที่ผมว่ารีวิวคือโซน 20% ของ Transformer ก็จะมี Optimus Prime นะผม อกไม่โอ้โหสภาพ ก็เป็นอัลติเมทไทม์แล้วก็มีตัว Star Queen หมดเลยนะรู้สึกอ๋อมีเมกาทอนด้วย Star Queen เมกาทอนอันนี้คือ อ๋อซีรีส์อันนี้แรกแล้วก็มี ตามนี้นะผมในตามลายกล่องเลย ก็เอาสำหรับตัวใหญ่ก็น่าจะหมดแล้วผม toy hunt ไอเซ็นทรัลลาดพร้าว โอเคผมก็จะใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีผมบ๊ายบาย น่าจะหมดแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกัน